ไม่กลับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ตลาดคนสาร
เอาเออใช่วันนี้วันอาทิตย์ตลาดคอนสาร
ถ้าไม่กลับค่ำนะถ้ากลัวไม่ค่ำนะ
สาวอีสานบ้านทุ่งนะคะกับทีมงานพี่อ่อนน้องวลินค่ะขอบคุณน้องแจ็คหลายๆค่ะแฟนคลับจากโคราช ขอบคุณมากๆมาแบบโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวก็มีแหนมคุกน้องวลินละค่ะกับลูกชิ้นกับ
ขอบใจ
น้ำยาไก่ต้อนรับ
อืม
พี่อ้อนก็แบบปลื้มปิติ
เอาพี่พี่ขับรถมาให้ปูเลยว่า
เออ
มาเบิ้งดูเนี่ยว่าใครมาทานเนอะท่านน่ะพี่ก็บ่ฮู้เลยมีคนไหนตัวหาพี่
เออ
พอดีขับรถมาว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็เห็นเอ้าคือร้านแปลกๆน้องไผ่ชมพู่คือมีคนหน้าตาดีมานั่งอยู่นี่เนาะตอนนี้
เออน้องวลินมามามา
พอดีพี่ปูว่าต้อง ยาสิปนพริก
โอ้สิป่นพริกโอ้พริกป่นปั่นพริกอ๋อปั่นพริกป่น
ยาสิปันพริก ปันพริก ปันพริกปนพริกปนเพราะว่าใส่ใส่เขา เมื่อวานเนี่ยไปลายดิ
เออ
สงกรานต์มาเที่ยวทั้งพี่บ่ค่ะ
อ่า
สนุกเด้
มวนเด้ตีมวนคนเก่งคน
อ่า
นะน่าชวนอยู่ชวนมาเที่ยวสงกรานต์อยู่
สวนอยู่จ้า
ชวนอยู่ขอบคุณน้องแจ็คมากๆยังว่าอยู่น้องแจ็คค่ะน้องแจ็คนั่งซาเล้งเลยไปเอาปลา อ่าถึงแล้วค่ะถึงแล้ว น้องแจ็คค่ะน้องแจ็คมาสัมผัส ขบวนการของทีมงานของสาวอีสานบ้านทุ่งที่เอาปลาสาพี่อ้อนเผาสู่น้องแจ็ค กินก่อนที่จะกลับโคราช
ไปเผาใส่ละ
เผาพุ่นบ้านเจ๊ไพ่พุ่นละ ค่ะ
กลางกลางย้อไหมหนูกลางมีบ่
ถุงมือถุงมือไปใส่พี่ป้อ
มือแล้วมันมีปลาขาวใส่เยอะแยะ
มันมันมันปักมือตัวปู
เจ็บคือหยังเนี่ย
มันเจ็บ อืม
มีแนว
มันเจ็บ
คือจังอัน อันนั้นเนาะ
ได้ปลานิ้นไปเผาพอดีค่ะสู้น้องแจ็ค
เขาเก่งเนาะเขาสิหาหยังก็ถึงมือมืออาชีพอ่ะย่าน
สู้น้องแจ็คกินพอดี อุ้มเอา
ตะเพียนเอาไป
เอาเอา
มืออาชีพเนาะเอาเนาะเขาต้องเอาไว้ก่อน
เอาล้ำค่ะล้ำวาน ปล่อยป่า
ใต้ได้ไหนบุ ใต้
โอมอยู่ใต้
ลงไรเนี่ยไป
โอ้
นี่แล้วเท่าโอบาทเนี่ยบาทแรก อ้างห้าไว้ที่ละ
โอ้อยู่นึ
แต่สวนป่า ฉันเอาแม่เอาแม่นะ
โอ้ยฉันบ่น้อยแม่เอ้ยอยู่ทางใต้ไหม
มันออกอะเอ้ยมันออก อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเอาเลย
โดดลง
สว ด
ตรวจค่ะตรวจเนี่ย
สวดแน่เอาเอาไหมเอาไหม
เอาไม่นั่น
ไม่อะ ง่ายมองด้วยวะ
คนมันไปพุ่นแล้วแม่คุณ
บ่ได้ดอกบาน
มันลื่นแล้วมันลื่นแล้ว
นั่นแล้ว
เออเอาได้ปลานี่อยู่ปลาตะเพียนอยู่
จับได้อยู่กันป่าเนี่ย
เดี๋ยว
จ้า
เยี่ยมยืนปะ
เก่งอยู่ กันป่ามันคันจับมากิน
มันปักมือนะ
ตบมือพันรุ่นเนาะ
ระวังนะนั่นน่ะระวังนะ อย่ารอแหละอย่ารอแหละ
เยี่ยม
อย่ารอแหละเอา
ปลานิลน่ะ
ได้แต่นินเลิศใช่ปะ
โอ้ ยเฮ็ดสูน้องแจ๊กกินพอดีแล้วค่ะ
เออได้แต่นินเออได้ปลานิน
เผาปลาเลยแจ๊คเผาปลา
ปลาใหญ่ตัวใหญ่ นะ ถือใจวัฒนัดแต่
นี่ ทีม ทีมงานสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะ ต้องขอขอบคุณหลาย ๆ ที่น้องแจ๊คมาเยี่ยมมายาม
เอาบัวมาหัวหน้า
เอาบัวบัว
เอาบัวบัว
มันป่าออกก็สุกบ้าข่อยบ่เป็นตาได้อีกนี่นะ
อ่
โอ้ตัวใหญ่ดีแท้
ถือ
า
วะ
ถังไว้
มาแค่พอถึงสิบนาทีเลยได้เลยเด้นี่
เนาะ เลือดแท้วะตัวใหญ่ดีแท้วะ
ก็ได้
ตำน้ำพริกอร่อยอร่อย
เมื่อไหร่แล้วเนาะยกบาทเดียวได้เต็มกันมั้ง
อ่าน
ได้ตัวใหญ่อยู่นะคะมา
ได้อยู่
เอาถุงมือมาใส่จับสิ
มา
เดี๋ยวมันจะซีด
เลย
มันที่ปาก
เขาจะหวังหนูจะหวังก็กวดน้อยละ
โอ้ย จับเนี้ยอีละ
เอาคือจับยากแท้
โอ้ยวันนั้นใส่ถุงมือนะอีเมีย
มันมันรู้ช่วง นั่นอ้าว
เอออ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่แหละค่ะ นี่แหละ
อืมได้หลายแล้ว อีกเส้นนึงเจ้าเด้อพุ่นน่ะ
โอ้ของของของพี่เองนู้นไปทางนู้นอีกอ่ะต่อกันไปอีก อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นที่นาของพี่อ้อนนี่ อันนี้เป็นที่นาของพี่อ้อนต่อต่อลงไปนี่ มาเมื่อถึงยี่สิบนาทีได้ปลาเผาแล้วค่ะ ให้น้องแจ็คมาสัมผัสบรรยากาศ สัมผัสวิถีชีวิตของสาวอีสานที่ว่ากันดำเนินการ <laughs> แม่นว่าพี่อ้อนเผาปลาสู้น้องแจ็คค่ะ แฟนคลับจากโคราช
เออ จะได้พา
เดี๋ยว
แฟนแฟนแฟนเนี่ยไปเยี่ยมน้องแก๊ก
ซาจาก อ่า
จะได้กันกินเนาะ
ปลาจากสระพี่อ้อนแล้วค่ะพักกันไปเอามาถึงยี่สิบนาที
น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเนาะ จ้าจ้า
ได้มาเผา
สามรสน่ะเปรี้ยวหวานเค็ม ไปมันไปบ้านแล้วก็บอกไป
ค่ะเผาปลาเผาปลาจากสระพี่อ้อนค่ะ สู้แฟนคลับกินน้องแจ็ค
กดยังนะพอลอง
มาเยี่ยมมายามค่ะ
ใหม่นิดหน่อยจ้า
พี่เผา พี่เผาพี่ป้อ
กวดอะไร
ทีมงานสาวอีสานบ้านทุ่งแล้วค่ะ พี่ป้อน้องวลินพี่หมีน้องปูพี่อ้อน ตอนนี้รอปลาสุก
ต้องเอามีดเนี่ยมันแหกอะเก็บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อ้อน โอเคได้อยู่
โอเคปะ
ได้
มึงกินอันกินข้าวปลาบ่แล้วมันจิ๊บบ่ทำเมี่ยง ฮะนี่เอาน้ำกินเมี่ยง
กินเป็นเมี่ยงเลยเตี๋ย
ใส่ผัก
เดี๋ยวจะได้เอาเอาลงสลับทำให้หมดประโยชน์สักจานเลย
แมน
น้ำจิ้มอาจจะเผ็ดแน่เล็กน้อยมันบ่น้องวะน้ำจิ้มเผ็ดไหม เผ็ดเหรออ่ะเจ็ดเจ็ดติดนิดนึงก็ได้จับนิดนึง <laughs> เผ็ดเผ็ดแน่
เป็นแห้งป่ะจ้ะ
พอดีเหรออ๋อพอดี
ก็ฟ้อนแต่แต่ล่างลงมาเป็นงาน
ในบ้านเราเป็นงาน กบกับเอื้องห้องยัวเนี่ยใส่กับแม่อดป้อนเที่ยวกันใต้ตลาด
แต่แต่ล่างเรียกต่อตะปุสามคน
ตะปูเป็นผู้เลี้ยงหาวันนี้ตัวเงี้ยมาหาพวกสันสกันปูเจียวกันเนี่ย โอ้ยสุเมนฟ้าแตก
เพิ่นเป็นงานแล้วเพิ่นเป็นบุญอย่างให้บุญเก็บลูกติเหรอ
เก็บลูกทุกขานถึงเขาทุกขาน
มามามาแฟนคลับจะไปแล้วล่ะ
ตาลิตูน
บะแมน
แฟนคลับพวกข่อยเลยว่าเป็นเจ้าของเจ้าหน่อยวะ
แฟนขับไปแล้วมันก็ไปเองด้วย
แรกเป็นแฟนคลับพี่ป้อต่อมาเป็นคลับแฟนพี่ป้อ